อ๋อฉันกำลังหาอาหารกินอยู่
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องสามหมูซ่า Channel สามหมูซ่ามาเที่ยวที่กอกล้วยคาเฟ่นะคะ
สามหมูซ่าชาแนลคาเฟ่นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีกังหันลมด้วย
ไปพ่อกันก่อน
โอ้ นี่ตรงนี้มีชิงช้าด้วย
ความ
ชิงช้า
นี่
โต้นั่งชิงช้าก่อน แกว่งพี่โต้ก่อน
พ่อตัวตกน้ำเลย
ว่าตกน้ำไหม อ๋อ พี่น้ำนั่งชิงช้าอย่างสบายใจมากเลย สนุกไหม สนุกครับ เดี๋ยวพาไปดูเป็ด โอ้เจ้าเป็ดน้อย สวัสดีจ้า พวกเรามาจากช่องสามหมูซ่านะ พวกเธอทำอะไรกันอยู่หรอ อ๋อ ฉันกำลังหาอาหารกินอยู่ อ้าว หมูซ่าเป็ดมีกี่ตัวคะ
หกตัว
น้องหอมนับให้คุณแม่ฟังเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้ที่นั่งทานข้าวแล้ว พร้อมกับเราสั่งอาหารไว้คร่าวๆแล้ว อาหารก็มาแล้วนะคะ เผ็ดนะคะเนี่ย เดี๋ยวแสบตานะคะ อันนี้เป็นปลากระพงส้มตำผลไม้นะคะ
ผลไม้รวม
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ก็เป็นค่ะ
ต้มซุปเปอร์
ข้าวกาแฟ
อันนี้ ต้มจืดเต้าหู้ ไก่ทอดน้ำปลา ยำ หอยแครง ตำสายบัว น้องหอมทานอะไรอยู่คะ
กินอยู่ค่ะ
กินไก่เหรอคะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีซุ้มให้นั่งทานแบบนี้ ที่เป็นส่วนตัวสี่ซุ้มค่ะ แล้วก็นู้นก็จะเป็นแถวยาว ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มอิ่มข้าวแล้วค่ะ ก็เลยชมบรรยากาศโดยรอบอยู่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ตอนเย็นเขาก็จะมีดนตรีเล่นตรงนี้ด้วย เขากำลังเตรียมตัวอยู่ มีน้ำพุ อากาศร่มรื่นค่ะ ใช้ได้ค่ะ เป็นไงบ้างพ่อ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคนที่จะมาเช็คอินที่นี่นะคะ
นะ
หาที่เช็คอินใหม่ๆ เชิญมาที่กอกล้วยคาเฟ่ได้เลยค่ะ กินไปเล่นไปพาลูกเล่นชิงช้าได้ แล้วก็มีเป็ดน้อยน่ารักให้ดู แล้วก็พ่อกับแม่ก็ชมวิวด้วย แต่ว่าอย่างหนึ่งคือต้องระวังสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะกำลังวิ่งอยู่ค่ะ ต้องคอยจับนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวตกน้ำได้ค่อนข้างที่จะไม่มีที่กั้นอะไรเลย นี่นะคะ เดี๋ยวพี่โตจะวัดความลึกของน้ำนะคะ เผื่อน้องๆตกลงไปจะได้รู้ความลึก นี่นะคะก็วัดเสร็จแล้วประมาณห้าสิบเซนนะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะสามหมูซ่าก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเช็คอินที่นี่ก็ได้นะคะ บรรยากาศเขาก็โอเคมากเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องสามหมูซ่า Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
กดติดตามให้เราด้วยนะครับ